ดงานขาดการ
อืม
นะคะสามไม่ได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ เออทรมาน
ใช่อย่างสมมติว่าเวลาเราไม่สบายแล้วเขาไปเที่ยวสวนสนุกกันเงี้ย
อืม
เขาไปเล่นเครื่องนั้นเครื่องนี้กันเราก็ไม่ได้เล่น
คือไม่ต้องไปสวนสนุกก็ได้อาจารย์ใช้ชีวิตประจำวันก็มองอะไรก็ไม่สนุกมองอะไรก็ไม่สวย
ใช่
เออ
แล้วก็บางทีเนี่ยไม่สบายก็กินอาหารอะไรก็ไม่อร่อยด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าความสุขอันหนึ่งของมนุษย์เราเลยคือสุขภาพแข็งแรง
เรื่องของสุขภาพก็เป็นพรประการที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่ทุกคนปรารถนาอยากจะมีซึ่งก็ตรงกันกับเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราครับแสวงหาปรารถนาอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วพวกเขาพบอะไรกันบ้าง
ใช่ ครับ
กรดไหลย้อนเป็นมานานหรือยังครับคุณนพรุต
เอ่อถ้า ถ้าพอนึกได้น่าจะสักห้าปีย้อนหลังอะครับเป็นเป็น
มีอาการอะไรยังไงบ้างครับ
อืมจะ จุกเสียดแน่นเหมือนมีลมดันขึ้น
อืมอืม
ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะพยายามลงข้างล่างอึดอัดอึดอัดแล้วก็
คือแน่นท้อง
ครับแน่นท้องครับเวลา
ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไรฮะ
กระเพาะครับโรคกระเพาะ
เออแสดงว่ามีพฤติกรรมเสี่ยง
เอ่อ คือกินอาหารไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลาอยู่แล้ว
ครับเป็นครับผม
แล้วก็ ทานอาหารแล้ว
แล้วก็ชอบทานพวกรสจัดอาหารหมักดองอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นความเคยชินที่ที่ทานมาตลอด
รสจัด อืม ครับแล้วสุดท้ายไปทราบได้ยังไงว่าเป็นกรดไหลย้อนครับ
อืมไปปรึกษาคุณหมอ
ครับกรดไหลย้อนนี่จริงๆแล้วเป็นโรคที่มีมีมานานแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าผมเองเพิ่งได้ยินมาสักห้าหกปีที่ผ่านมาเอง
จริงๆมีมานานแล้วแต่เรามักจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ
อืม
นะเพราะมันอาการต่างๆมันคล้ายโรคกระเพาะ
คล้ายกัน
แล้วมันก็จะมีแตกต่างไปนิดหน่อยแค่นั้นนะฮะนั่นก็คือแสบบริเวณลิ้นปี่
ครับ อืม
มีเสียงแหบมีไอแห้ง
ครับ
มีรส เปรี้ยวหรือบางรายที่น้ำดีย้อนกลับขึ้นมาด้วยน้ำดีจากลำไส้เล็กเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีรสขม
ขมคอ
ค่ะ
อืมพอทานอาหารลงไปจะหายไหมฮะ
แล้ว คือจริงๆเนี่ย ตอนนั้นกระเพาะก็จะทำงานผิดปกติแล้วถูกไหม
ครับ
หูรูดก็ไม่ดีแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น พฤติกรรมการกินเนี่ยจะต้องเปลี่ยน คือเปลี่ยนทานน้อยแต่ทานบ่อยเอา
อืม ครับ
แล้วก็ทานอาหารอ่อน
ครับ
ไม่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีของหมักดองไม่มีของมัน
ถั่วชากาแฟพวกนี้เป็นหมดเลยอืม
อ่าเป็นหมดมันมันจะเสริมให้อาการเยอะขึ้นนะฮะ
ครับ ใครแนะนำเรื่องบิมมันช่วยได้
เอ่อตัวบิมเนี่ยผมผมผมก่อนที่จะชาตัวเนี้ยผมผมทานมาประมาณหก
ศึกษายังไง
อ่าก่อนหน้านั้นประมาณสี่สี่เดือนแล้วก็คือตอนนั้นไปพอดีมีเพื่อนที่ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ท่านท่านทานมาก่อนแล้วก็เป็นโรคประจำตัวซึ่งเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้ขี้โรคมาก
อืม
นะครับท่าน รองชยดาซึ่งซึ่งเคยมาในรายการนี้
ครับ
ผมผมก็ตามมาตรงนี้ด้วยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะบอกให้ไปไปดูผลงานวิจัยบิมช่วยเขาหน่อยว่าจะกินดีหรือไม่กินดีหรือจะรักษาดีไหมผมก็เลยไปอ่านโบรชัวร์พวกนี้มันก็จะมีกรดไหลย้อนมีอะไรเราก็เลยบอกเอ้ย
อืมอื มอ๋อตอนแรกอยากจะหายกรดไหลย้อนก่อน
ครับคือคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปรักษาแล้วเพราะเราก็อยู่กับหมอแล้ว
ครับ
พอไปเห็นโบรชัวร์ตรงนี้เอ้ากรดไหลย้อนก็ใช้ได้เหรอ รองชยาก็เลยแนะนำว่าเออได้สิลองดูเลยก็เบิกมาจากตรงนั้นแล้วก็ไปลองทาน ตัวสีเขียวครับที่ผมทานสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็ตัวน้ำมังคุดมันก็หายไปหมดเลยครับมันก็หายไปหมดเลยเหมือนกับ
ครับ มันหายไปยังไงไม่รู้ เอออย่างกรณีของกรดไหลย้อนเราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ ก็เนื่องจากว่าร่างกายมี ที เอช สอง สูงไป แคปซูลของเรา สี่ แคปซูลต่อวัน วันที่ สิบห้า มันจะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ซึ่งไปกด ที เอช สอง ให้ให้ลดลง
ครับ
นะครับ อาการก็จะดีขึ้น นอกจากนี้ก็เราก็พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งส่วนหนึ่งของ ที เอช สิบเจ็ด ก็คือ interleukin ยี่สิบสอง นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ที เอช สิบเจ็ด แล้วผมเพิ่งได้ข้อมูลว่าไอ้ inter ยี่สิบสอง ที่มันเพิ่มขึ้นไปตรงเนี้ย
อันนี้ชื่อใหม่เลยนะฮะ
มันชื่อใหม่ครับที่มาคู่กับ
อืม
ที เอช สิบเจ็ด ที่ interleukin สิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเม็ดเลือดขาวที่ ที เอช สิบเจ็ด หลั่งออกมานะครับ ก็เป็นตัวเป็นสารซึ่งจะไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อบริเวณที่เกิดการอักเสบนะก็คือในระบบ ของทางเดินอาหารของเรานี่แหละนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็จัดการกับอาการอักเสบตามระบบทางเดินอาหารไป
อืม
ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะเรื้อรัง แล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากมีอาการอักเสบในทางเดินอาหารนะส่วนบนนะครับ ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าเกิดขึ้นจากการที่มีระดับเม็ดเลือดขาว T helper ทู หรือ ที เอช สอง มากเกินไปนะครับ บิมสูตรสีเขียวของเรา หากใช้ตอนเช้า สอง แคปซูล แล้วก็ก่อนนอน สอง แคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ ที เอช สอง อีกทีหนึ่ง ที เอช สอง ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ
ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานนานมากประมาณ สองสาม ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับฮะจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละสี่สิบซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอบิมเข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะ
อืม อืม อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตมันมันโปนที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะหมอโรงพยาบาลพิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไปสามธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกเออดิฉันก็ทานบีมไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นไม่
ข้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เอ่ออาการของ ซีสก็ยุบลง
ยุบลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือบีมอย่างเดียว
อืมสีอะไรฮะ
สีชมพูกับน้ำมังคุด
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหก และ อินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
ถ้าหากว่าท่านเองอยากจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมาศึกษากับเราได้
แน่นอนเพราะว่าเรื่องของสุขภาพดีไม่ใช่ว่าคนที่อ้วนท้วนจ้ำม่ำแล้วจะมีสุขภาพดีนะอาจารย์นะ
ใช่
มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความอ้วนมันมาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญเลยถ้าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากอะไรมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ บิม หนึ่ง ศูนย์ ดอท คอม นั่นเองครับ
หรือถ้าอยากจะคุยกันก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะแล้วอย่าลืมนะสุขแล้วต้องสวยด้วยเพราะฉะนั้น่ก่อนจากกันเรามีของฝากเอาไว้ไปดูกันเลยเป็นเรื่องความสวยความงามค่ะสำหรับเราสองคนตอนนี้ลาก่อนค่ะ
ใช สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่ตะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับ ส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก คือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วน คนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่า มีผลข้างเคียงหรือไม่ มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆ อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหาร อยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำ อยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูล อยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับ ก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมา เพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับ แล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน